ดีขึ้น
เออ
เป็นของเนี่ย
ถ้าเมื่อไหร่จะช่วยอยู่รถคนละคันเลย
ของสปัน เอาเมาแล้วกัน
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่ อ่าร้องเพลงไหม
เออ
ทะเล
อันนี้ทะเล
ฮักน้องมันละโลแม่ตาหวานจำชื่อ่กลางวัน
หวานฉ่ำชื นกลางวัน กลาง
กลางคืนมีแต่เศร้าโศ
โลกา
กา ลา แต่นาอยากนักอยากนาได้ชื่อเฝ้าคิดถึงเธอใจบัง
นาจาม จากเธออาวร
ตรันตันตัน่
โอ้แม งาม
ตัน
ที่เราร้องเข้ามองหัวใจรำร้องเมื่อฟอง
ตัน ตัน จี สอง
เพีย
ผู้เดียว
เดียว
แต่เดียวเดินเดินแต่ละเลี้ยวกับเดิน
แม่ละเลี้ยว เอ้าที่ที่ฮักแต่เจ้า
จากเจ้าถึงน้อง
เอาวันคืนในละไม่เห็นหน้าน้องพี่ยังจ้องเจ้านั้นแท้นั่นแหละนะ
เออ
พอแล้วมาแล้วมาหยุด
หยุด เดี๋ยวเราเองนะฮะ
แล้วคนจะออกเลยไรหุ่นนี่
ขอขอขอ รวดชีวิต โอ้พันเองพันเอง
พันเอง
พันเองพันเอง
มาไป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 
โอ้โหพันเองพันเอง
เจ้าอยู่เนี่ยนะ
โอ้โหพันเอง
มาอยู่ไหนนี่ เออ มาได้เจ้าอะไรเนาะ พันเองพันเอง นี่
อ้าวขึ้นทะเลทะเลทะเล
ทะเลก็มีชีวิต
อ้าว
ทะเล
ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ตาตาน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 า
แล้วก็จะพูดนะยังม่วนอยู่นะ
จะมาได้มาได้หมดน่ะ
เออได้รู้
เรื่อยๆเรื่อย
เหนื่อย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 เนอะอะไรเนี่ย
เสียงรถมาเสียงเลย
ๆยัง
โอ้โหบ้า
อ่ะอีกเพลงอีกเพลง
เนี่ย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เอา ไอ้บ้านห้อง
เพลงยังไม่ยัง
ไอ้ อะไรครับ ศรัทธาที่นี่ไทย
โอ้โห
เออศรัทธาที่หารที่เลย ใช่หรอ อ่ะเดี๋ยวไหนอ่ะ ไป จะทายเพลงชาติเราได้ล้มเหรอไทยนี่นะไทยไม่แม่นนะ
ว้าย
ศรัทธา
ศรัทธา
ศรัทธาหินเหล็กไฟล่ะ
ถ้าสูง ถ้าสูงหมดก็เนี่ยนะขึ้นบนเนี่ย
โอ้นี่
มารถมาแล้วเลย ขึ้นบน
เวทีขึ้นเวทีขึ้นเวทีอ่ะ
จะขึ้นทีอ่ะครับผมไม่ขึ้นทีขึ้นทีผม
ขึ้นเวที เอาครับนักร้องเชิญนะครับเชิญนักร้องขึ้นเวทีนะครับ
ครับผม ดนตรีมา
<laughs> วันนี้เป็นงานงานบวชครับงานบวช
ว่าสู้สิ
พี่
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป
เออ
ไม่นานเราคงจะได้สมใจ
เออ
มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดก็จะได้มา เส้นชัย
ฮ่าฮ่า
ที่มาต้องไปหามันรางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงกดพาดพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจใจใจ
ฮ่าฮ่า เอ๊
ใจสู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา โอกาส
นี่
ของพระเจ้า ศรัทธาไม่มีท้อ
โอ้โห
เอ้ยตัวตัว ดูได้ก่อนดูได้ก่อนนะ
ดูได้ดูได้เดี๋ยวกันเด้อนี่ไงคือ
ผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อย
ห้าห้าขุนพลเหลือ ห้าขุนพลเหลือสามขุนพลนี่คือแอมสองขุนพลเปิดเราไม่เอาโซ่
อนาคตอยู่ไหนพูดเนาะ
อนาคตอยู่ไหนอนาคตอย่างโห
เอาเลยต่อต่อต่อ
ไหนเนี่ย
หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิม
วัดใครบ้างครับ
ไม่ต้องมีเพิ่มเติม
วัดเป็น เก่งครับ เก่งเองชีวิตฉันมีแต่มหาพาไปจะเดินหนใด
จะเดินคนใดมีมานำ
ชีวิตฉัน
ชีวิตฉันไม่เคยมานำ
ฉันเป็นก็ตั้งแต่ปาก
ฉันเดินก็ตามก็มาเดิน
ชีวิต
ของฉันจึงเพลิดเพลินฉันเดินกับมานำทาง คนเราละเกิดไม่ได้ดอก
คนนั้น คนไม่ไม่
บางคนก็ออกมาลากพิการ สมบัติติดตัวคือสักขาร
คนน้อง
ทนทรมานกันต่อไปนะ อย่างฉันนี่เกิดมาตาบอด ตาบอดมองไม่เห็น สมบัติติดตัวคือจับเป็นอยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีหมาพาไปจะเดินหนใดมีมานำ
ชีวิตฉันมีแต่มานำ
ข้าจะมาเดินชีวิตของฉันช่างเพลิดเพลินฉันเดินเข้ามานำตา
บอกก่อน
แต่น่าจะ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 โอ้โอ้เย่
บอกก่อนฟัง
เอาก่อนเอาก่อนยองเราเราเลย
เดี๋ยวจะยกได้ขึ้นรถหมดไปแล้วนี่
อืม
หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์แต่ที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม เย้
เมื่อเราไปที่ไหนเขาเขาบอกเรา
สุดยอดสุดยอด นะ
ไปถึงแบตหมดอ่ะคือมันเสียนะ
ได้บ่ได้ได้บ่ได้
เฮ้ยมันมันดีเพย์ได้ก็ได้ดูได้ก็
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ถ้ายุดก็ดูได้เลย
เออ
อืม
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย ถ่ายหน้าถ่ายอย่างถ่ายไปเรื่อย
โอมาเจียดนี้มอไตรขะแม่ขะแม่
ลูกครึ่งมา
คือความลูก
ในงานศพเพชรจันดี
เออนะ
โศกสาร
สวดส่งวิญญาณเขาให้ไปสู่สวรรค์ ท่ามกลางกลิ่นควันธูปเทียนคราครง ลูกเมียพี่น้องซึ่งเป็นชาวนา ทุกคนต่างหลั่งน้ำตา พาท้องทุ่ง
ผมหมายเขา ไม่ไม่ไม่
พื้นนาย่อยยับขาดคนเฝ้าคอย ปรับปรุง เพื่อนบ้านมามุง เพื่อไว้อะไร
นักทำงาน
ขาดใคร ใครจะเฝ้า ขาดและไทยหักลงสะบัน ไทยไม่ไหวคันนาที่เกี่ยวใครเล่าจะขุดดินใส ควายน้อยเกินใหม่
แน่
ใครจะผูกสนตะพาย ปล่อยให้ลูกเมียอยู่กับท้องนา เหมือนดังเอามือกุมตา
หมด
หมดความหมาย
ฉันฉัน
จะไม่ก็แต่ผู้เป็นลูกชาย ไว้สืบเชื้อสาย ก้าวหน้าต่อไป ตะนัน
ตัน ตันตันตัน นี่เป็นเม็ดเหลว
ไปเรื่อยต้องดังละ ต้องดังละ
ไม่มีไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเนื้อพ่อแบบเข้าทั้งสามคนเลย
no problem ไม่ไม่พื้อไม่พื้อ
ไปเลยเนี่ย
ไม่รื้อไม่รื้อเลย
เอ้ยลงใต้บ่เอ้ยตะกี้อยู่บนอยู่
คือว่า
คือว่า
ขึ้นผมลูก สุดยอดสุดยอด ดูดูเช็คเช็คเลยดิ่ง
จริงเหรอ
ลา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 
โอ้โห
ลาลาลา
โอ้โหสุดยอด
ลาลาลา ลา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  ลาลา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลา ตำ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 จากปากช่องมา
เจ้าลืมสัญ
สัญญาสองเรามาสายัน แล้วก็
ก่อนเคยรักใจรักไม่เปลี่ยนผัน
มันไม่ได้เข้าก
ทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน จากดาวถึงเคียงสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นเล่นและเส้นเด่นฟ้า
ตาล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 าตำตำ
ตาตัดตัด
ตาลาลา
ตัด
ไปไหนเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมก่อนซูมก่อน ที่มันไก่มาหน่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยนายอยู่กับฉัน
พี่เป็นแฟน
แต่ที่ที่ฝัน นั้นมันไม่ยากเลย ในวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้
มันขายจริงเปล่าอะไรเลยมันน่ะ
โอ้
เฮ้ยรางวัลไอ้ไอ้คนช่างปั่นจะรันมาลงให้ขึ้นจะได้มันขึ้นหัวใช่ไหม
รางวัลครับ
ว่าน่ะ
รางวัลเดี๋ยวช่างปั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ของจะรัน เพื่อชีวิตจากม่อน
ขึ้นต้นไหนก็ไปขึ้นต้นไหนก็
เออนั่นนะขึ้นก็ได้ไหลลวดนั่นนะนี่
เวลานั้นมันถึงขึ้นได้หนังเวลานี้มันขึ้นไปได้
เอาอย่าเสียจ้า ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรันไร
อาทิตย์จะลับโลกไป ที่โพงจะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหง เฮินลมอยู่กลางเวหา จะกลับคืนสู่ชายคาชายป่าคือแหล่งพักพิง
ติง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 
แต่น้องนางใหญ่ไม่เห็นกลับมา จากไปตั้งหลายปีกว่า ท้องนาบ้านเราเหงาจัง ลมหนาวพัดโบกโยกเลือนจนคล้ายจะพัง ผู้เฒ่าตายายลงนั่ง เมื่อร้องด้วยใจเลื่อนลอย นกน้อยจากนาราคาถูก เธอเป็นลูกที่ถูกพ่อแม่ขายไป กตัญญูบิดา มารดาปานใด
แม่สายจากเมืองเชียงไฮ้ต้องไปสู่สังคมสา
ยาวๆยาว
มตาตังตานัง ตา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 